วันนี้บอกเลยว่าจัดกันหนักๆเลยครับผม โปรโมชั่นแลกเหรียญสุดคุ้มรับคูณสองทุกราคานะฮะสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ท้ายปีแล้วนะครับ มีการ์ดบวกแปดนะครับ เอาตั๋วมาแลกได้นะ ของรางวัลผู้จัดการจะมีอันนี้ด้วยนะครับ ยี่สิบเอ็ด พี แอล มาแล้วนะ เป็นบวกแปดเลยนะครับ รอบนี้ แล้วก็ ยี่สิบ ยู ไม่ต้องไปหาซื้อนอกกันแล้ว น่าจะมีขายในตลาดกันเกลื่อนแน่นอนนะครับ ก็มีไอคอนร้อยสิบเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ แล้วก็มีอันนี้พิเศษมาครับ ได้คัดนักเตะ ยี่สิบ ไอคอนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีนะ แต่ว่าผมมองว่ามันน่าจะสิ้นเปลืองเกินไป อาจจะไม่ได้เปิดนะครับ อ่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นิดนึงนะครับ วันนี้ใครจะมาแช่งให้ผมเนี่ยเจ๊งเนี่ย ก็ต้องพยายามนิดนึงนะ เพราะผมดวงดีมาหลายคลิปแล้วนะครับ แลกสามร้อยไปก่อนเลย เหรียญน่าจะเยอะ กดทีละยี่สิบทีละสิบแล้วกันเนาะ เออ ไม่ต้องรีบ ถ้าเกิดว่าได้อะไรดีๆเนี่ย เดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันเหมือนเดิมนะครับ ลุยกันก่อนเลยครับ สองตั๋วนะครับ หนึ่งตั๋ว หนึ่งตั๋ว เอ้ย ลอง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 คิดไปเอง คิดไปเองนะครับ เดี๋ยวตั๋วเข้าไปแล้วว่ะ สามร้อยเหรียญได้ร้อยเก้าหนึ่งใบนะครับ สำหรับรอบแรกนะ แต่ผมเนี่ย ผมจะเอาใบนี้ครับผม <laughs> ผมจะเอาใบนี้ด้วยแรงแช่งของชาว YouTube นะครับ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะแช่งขึ้นหรือเปล่านะ มันมีปีดีๆเยอะอะร้อยเหรียญสักครั้งแล้วกันนะ ร้อยเหรียญสักครั้งแล้วกัน สองร้อยผมว่าแม่งเยอะไปว่ะ สาม สอง หนึ่ง ไป ร้อยเหรียญ ได้ลุ้นบวกแปดหนึ่งใบ แต่ตั๋วนี่มาสามเองนะ ตั๋วโคตรน้อยครับ สลับกันไปเนาะ ผมว่ากดทีละร้อยอาจจะ อาจจะไม่ดี นี่ ผมจะเอาอันนี้ บวกแปด ลุ้นบวกแปดกันยาวๆว่ะไอ้หนุ่ม กี่ใบแล้ววะ มือลั่น มือลั่น เหลือสี่ร้อยครับ เหลือสี่ร้อย เอาไหน อยากให้เอาไหน แปดชัวร์ มีคนอยากดูแปดชัวร์ อันนี้ผมเลือกตามหน้าแชทนะ ผมมาเชื่อใจคนดูอยู่แล้ว เก้าห้า คนดูเป็นคนเลือกนะ จำไว้ เดี๋ยวไปลุ้นกัน <laughs> ว่าดวงคนดูกับดวงผมอะไรมันจะดีกว่ากัน มาเหอะ เออ เจ็ดแล้ว มันมีเศษเศษนิดนึงอ่ะ สิบสาม อาจจะได้ตุ๊กตาได้ นี่ไง แปด ได้ไอคอนธรรมดาหนึ่งใบนะครับ ผมได้ตอเลสจากใบนี้เลยนะ ดูถูกไม่ได้นะใบนี้นะ เออ ดูถูกไม่ได้ด้วย มารางวัลผู้จัดการครับ ของค่อนข้างดีนะรอบนี้ส่งท้ายปี มาครับ ดูเงินกันก่อนเลย ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ สี่พันสี่ร้อย เดี๋ยวดูว่ากิจกรรมนี้ทั้งหมดแล้วรวมกับแลกเชลนะ แลกเชลมันน่าจะมีแบบว่าแพ็คเงินแถมมาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดูดิว่ามันจะได้เท่าไหร่ครับ มีโปรโมชั่นแลกเชลอยู่ประมาณ สามพัน นะครับ ก็นะครับผมเงิน M ทั้งหมดประมาณ สามหมื่นหกพัน นะ ผมมีอยู่ สี่พัน สี่พัน เอ็ม เนาะ ประมาณ สามหมื่นหกพัน โดยประมาณนะครับ สำหรับเงิน M ทั้งหมดนะฮะ การ์ดไอคอนมี ไอคอนอสองใบนะครับ ไอคอนร้อยสิบหนึ่งใบนะครับผม ไล่เปิดไปแบบชิลๆแล้วกัน อุ้ยโยนครับว่ะ พันสามร้อย ได้อยู่ พันสามร้อย โทมัสมุลเลอร์นะครับหกร้อยนี่ก็ตัวแสบนะเจอบาซ่าทีไรก็ยิงทุกทีนะครับ อุ้ยการ์ดสามถึงห้าแม่งมีร้อยกว่าใบอ่ะเอาไว้เปิดรอบหลังแล้วกันนะใบนี้ใครวะ ซี เอ เอ็ม อุ้ยบวกเจ็ดโอ้โหแต่ว่าก็ไม่โหดเนี่ย เจ็ดมาสองตัว <laughs> สองตัววะ เฮ้ยปีนี้ชอบอยู่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไม่ใช่ละ มาเล่นบวกเจ็ดก็ไม่ดีเท่าไหร่ตัวนี้ต้องบวกแปดนะตัวนี้สายความเร็วนะครับโอ้โหวิ่งร้อยสิบเจ็ดอ่ะเย็ดเคใครอยากเห็นผมตีบวกนะครับฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับผมข้ามเลยดีกว่าอุ้ยเจ็ดว่ะ อุ้ยเอาเรื่องอยู่ร้อยหก นี่ไง แอล เอส บวกเจ็ดโรนโด ไม่ใช่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะริยัตมาเลสไม่ค่อยอยากตีเท่าไหร่บวกหกเนี่ย และ back to back ก็ back to back อยู่แล้วโอ้โหสตอยคอฟ stat ดี แปดพัน ชาบี้ใช้ปีไหนดีครับยืน ซี เอ เอ็ม ไม่เหมาะเท่าไหร่อ่ะแต่แนะนำไอคอนนะอู้ฟานทองเก้นร้อยเจ็ดเท่านั้นครับ สามพัน ก็ยังไม่พอว่ะอยากได้ร้อยสิบเอ็ดสักตัว เอาไปตีเดโก้โหขาประจำนี่ก็ขาประจำเหมือนกันฮะ เกต้านะครับผมไอคอนจีแดงไปก่อนเลยครับเฮ้ยไอคอน โอ้โหโอโคชา อืมนึกว่าดอกบา ดาบห้าสิบก่อน ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองมา ขอแพงแพง แพงแพงเบอร์สิบสี่โยนครับ โอ้โหตัวนี้จะตีก็เสียดายว่ะ เก็บไว้ใช้แล้วกันนะครับโยนครับบวกห้า สองหมื่นเก้า แปดห้าลุ้นบวกแปดแล้วกันเบาๆนะครับใบนี้ เฮ้ยเอลเฮดว่ะบวกแปดปะ เกาหลีด้วยชิบหายละ ซอนฮึงมินเหรอ ไม่ใช่ละ <laughs> ไอเชี่ยเปิดมาก็บวกหกเลยนะครับเพิ่มมานิดหน่อยครับอันนี้น่าจะเป็นโปรโมชั่นแรกเชลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไปลุยเลยครับตัวบาซ่าสักตัวไม่ใช่ละ โหซีเดมด้วย บวกหก ชิบหายแล้วครับทุกคน เอ่อหวั่นๆเหมือนกันนะฮะ มาลีก่อนลีก่อนหลอกเจมหลอกเจมเปิดโค้ดหน่อยแล้วกัน <laughs> พักหายใจนิดนึงครับโอ้โหโค้ดริมเส้นผมไม่ชอบเลยโค้ดริมเส้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ดีนะ อันนี้พอได้ทางซ้ายสุดอันนี้มี back to back ว่ะไม่รู้จะออกหรือเปล่า แต่อย่างน้อยๆขออัพแล้วกันนะ อี บี เอส เยอรมันด้วย แบ็กซ้ายด้วย โอ้เจ็ด stat ร้อยสิบแบ็ก เอฟ พี ยี่สิบใครจะไปใช้ เปิดที่ดอเด็กครับ เบอร์สิบเอ็ด โอ้โหมาทั้งธงแบบนี้เลยแล้วใครวะเนี่ยโอ้โหชากิลี่ แปดก็ไม่ได้วันๆแล้ววะ คือแปดชัวร์ๆเลยอันเนี้ยยังไงก็น่าจะหวังเลวงเลวานกันอยู่แล้วอ่ะไปขี้เกียจคัดว่ะ <laughs> ไปลุยเลยแล้วกันคืออยากได้ตัว stat เยอะๆก็อยากได้นะอุ้ยเมสซี่ ร้อยสิบสาม ดีอันนี้ดี อันนี้ดีครับอันนี้ดีโอ้โหแต่มันไม่เร็วเท่าไหร่แต่ เชี่ยดีว่ะ การ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าผลงานมันดีเยอะๆแล้วค่าเฉลี่ยตอน ตอนจบอะไรเงี้ยมันจะมันจะออกมาเป็น stat ถาวรนะครับผมต้องเก็บไว้ก่อนว่ะไม่รู้ว่าจะเพิ่มหรือจะลดนะเออแต่มันเป็นเมสซี่อ่ะ โอ้โหแต่ว่านิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่มีเลี้ยงบอลเร็วปีนี้น่าจะยืนแบบ ยืนกลางลุกยืนอะไรพวกนี้ยืน ซี เอฟ แต่ full team ก็ไม่ได้เร็วนะครับความเร็วนี่เนี่ยหายไปเยอะเลยครับแต่ในเรื่องการจบสกอร์นะครับพลังการยิงต้องรอมัน up อ่ะโอ้ความอึดน้อยมากร้อยห้า หกใบครับผมจะไม่เปิดรวดเดียวนะครับผมค่อยๆเปิดแล้วกันแล้วก็เอ้ยผมขอสูตรจอดำนิดนึงว่ะ <laughs> ขอแบบลุ้นแบบมืดๆแล้วกันนะครับดำๆแล้วกันนะฮะขอบาซ่าแจ่มๆสักตัว เอ็ม ซี อุ้ยเม็กซิโกกองหน้า โอ้โห ไอ้เชี่ย stat ร้อยสิบผมนึกว่าจะแพง ใบที่สองครับ บวกแปด ปีใหม่ด้วย อีเป็ดอิตาลีว่ะกองหลัง โอ้โอ้ บวกเจ็ด ก็เป็นอะไรได้นะตัวนี้ สี่พันสูตรเมาหายไป วิ่งมาเป็นปีอัพ บูสเกตไปจังหวะนี้เฮ้ย
Nope.
ไอ้เชี่ยเป็นบูสเกตนะมึงขอบวกแปดบาซ่า สักตัว เบลเหรอ โอ้โหเจม บวกหก ราคามันบั๊กด้วยมั้งเนี่ยไปหรือต่อครับบวกแปดหน่อยเว้ยปีอัพสเปนไม่ใช่ละ กองกลาง โอ้โห ไม่มาให้สุดไปเลยแล้ว โคตรกากเลยว่ะสูตรลาหูอมจอ เปิดแบบไม่คิดอะไร วิทยา อิตาลี กลางลุก บุกแปดอะ ตัว สองร้อยเอ็ม <laughs> เลทออกยากนิดนึงนะ ก็แนะนำไปเลือกการ์ดอื่นดีกว่านะครับผมไม่รอดครับการ์ดนี้ ใบนี้ผมเคยได้กุลิตนะรู้สึกน่าจะเป็นเก้าสิบห้านะ ใบนี้แหละคุ้นๆอยู่ปีพวกนี้ มา บวกแปดชัวร์ๆ ไอ้เหี้ย กูเหลือเชื่อ ไอ้เชี่ย ซี โอ ซี อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ร้อยตัวว่ะเฟอร์รานตอเรสเอามาแล้วเรียบร้อยมาคัสตูรามก็ดูโหดนะโจต้าก็โหดสองเท้าด้วยเดมเบเล่ก็ดีนะครับอุ้ยเดมเบเล่ถ้าได้นะมึงกูรวยมาเลยเว้ยบาซ่าจำจำสักตัวว่ะ โอ้โหแล้วไม่น่าจะใช่กิสมันเหรอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะ บาซ่าแม่งมีเดมเบเล่มีฟาติแม่งไม่มาเมสซี่อะไรเงี้ยนะ <laughs> เมสซี่อีกสักตัว skill เลี้ยงบอลไม่มีเลยปีนี้ขวาสามด้วยโคตรกาก บราซิลสักตัวคือว่ะ อาร์ ไน อาร์ ไน เมสซี่ อาร์ ไน เมสซี่ อาร์ ไน เมสซี่ มา วิ่งมา วิ่งมา เบอร์สิบโรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ โอเค ได้อยู่แสนเจ็ด ก็ยังมาตรฐานอยู่นะครับเหยินน้อยโรนัลดินโญ่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ได้เอ่ยถึงเขาเลยนะครับช่วงช่วงก่อนเปิดนะครับแต่ก็เป็นตัวที่อยากได้อีกตัวหนึ่งนะเพราะไปลองเล่นทีม เอซีมิลานแล้วรู้สึกว่าถูกใจมากโอ้ก็วิ่งหนึ่งร้อยสามสิบเออหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะ speed ต้นหนึ่งร้อยสามสิบก็ถือว่าเร็วเอาเรื่องแต่ไม่มี speed dribbler นี่อาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆนะครับผมน่าจะต้องหาวิธีขายโรนัลดินโญ่ไอคอนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ก็อาจจะต้องดองมันไว้นะครับใบแรกครับป้ายใหม่จัดไป สีน้ำเงิน อาร์ ไน ไดโกโร โอ้โหไม่น่าใช่เบอร์สิบแล้วอ่ะ คาเรนเซรอฟแพงหรือเปล่าวะ ไม่เจอกันนานยังราคาหมื่นหนึ่ง ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าครับ ขอ อาร์ ไน เหรอวะบราซิลไดโกโรเบอร์ขายวะเนี่ย อังกฤษเฮ้ยโอ้อย่างเกลือ <laughs> มาสุดท้ายครับหนึ่งร้อยสิบไอคอนครับแสงสว่างจากบราซิลอยากตัดทรงไดโกโรว่ะ กูขอละ วิ่งมา โอ้โหเบอร์แบบนี้ปีโล ไอ้เชี่ยเอ้ยกูนึกว่ากูจะรอดแล้ว ยังอุตส่าห์มาอีกนะครับอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดที่เปิดได้นะครับอันนี้ก็ถือว่ารอดอยู่นะได้โรนัลดินโญ่ครับตอนนี้ขายได้หรือเปล่า อาจจะขายได้อยู่มั้งถ้าขาย เอ่อตอนนี้นะหนึ่งร้อยสิบสี่แต่ผมน่าจะเก็บไว้เล่นนะครับก็สองแสนอยู่นะ เอาเรื่องอยู่การ์ด แอล เอช ถือว่าไม่ได้แบบ ขี้กากอะไรเอ้ยไอ้สามตัวนี้อ่ะผมซื้อมานะครับสามตัวเป็นอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้มีตีเดโก้ด้วยนะครับบวกห้าเดี๋ยวรอรุ้นกันนะครับ จงมาเป็นเหยื่อของความโกรธซะเถอะ จัดไปไม่ลีลา บวกแปดให้ชาวโลกรู้ โอ้โห โอเคหวดเลยแล้วกันนะ อย่าแตกนะอย่าให้ได้ต้องใช้นะ มา มาอยู่กับเราเหอะเดโก้ โอ้ ไอ้ ไปแล้ววะหนึ่งขออีกครั้งครับ ขออีกครั้งครับ ขออีกครั้งครับ ไอ้ เฮ้ยถ้าแตกแล้วผมไม่อยากตีแล้วว่ะผมอยากตีตัวอื่นแล้วว่ะมีอีกตัวหนึ่งที่อยากได้ก็คือไมเคิลลาดูอุ้ยแต่บวกสามไม่มีขายไมเคิลลาดูผมอยากได้นะ ก็พิ้วดี คือไปใช้ ปี อี บี เอส แล้วมันดีอ่ะ ถ้ามึงขึ้นสามได้ก็ อีกสักรอบแล้วกันแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เกรงใจ <laughs> ไว้วันหลังจัดไปแบบเบิ่มๆร้อนร้อน อืม มันดื้อมันดื้อ ว้า คือกูต้องป้องกันไหมไม่ต้องป้องกันหรอกเนาะ ไป เฮ้ย ขึ้นมา มันท้าทายอีกแล้วอะโยนครับกูอยู่ไหน <laughs> หาโยนครับก่อนน่าจะได้ใช้วะดูแล้วใช้มาตีบวกเนี่ยถ้าเกิดว่ารอบนี้เนี่ยมันพังเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันหรือกดหัวเราะก็ได้นะครับยังไงกำลังใจเนี่ยก็สำคัญที่สุดหวังว่าคงจะไม่เป็นเหมือนเดิมว่ะหลอกเจมสักหน่อย หลอกเจมสักหน่อย ชนห้าทีป้ายฟ้าถ้าไม่ติดอะทำไงมีอะไรรับประกันไหมไม่มีอีกแหละ ลุยเลยแล้วกันครับจัดไป เดโก้ มาดิวะ ไอ้เชี่ยอีกแล้วโอ้โหถามจริงสามรอบแล้ว เราเหลือไอเทม ฟื้นฟูอ่ะ มา ขอละ อย่าดื้อเลยว่ะ เออโอ้โหไอ้สัส โอเค ถือว่า โอ้จบสวยนะครับ โอเคเลย ได้ใช้ละเดโก้ห้าดาว ไอคอนบวกห้าโอ้โหพิกโลแบบ รอบสุดท้ายโอ้ฟีฟ่าประกันภัยเขาช่วยผมไว้ครับในวินาทีสุดท้ายครับ <laughs> โอเคกดโชว์พูไปหนึ่งทีครับ ซี เอ็ม นี่ครับ ความเร็วขึ้นมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วแดงแล้วพลังการยิงดูดิยิงไกลแบบเยอะมากนะครับหนึ่งร้อยเก้าเลยนะส่งสั้นเยอะมากเป็นตัวที่แบบเน้นเกมรุก เนี่ยถ้าไปยืน ซี เอ็ม ก็จะ stat หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับมันไม่สองเท้าอ่ะ ผมก็เลยเอามาเล่น C ซี เอ็ม กับชาบี้เป็นแบบกองกลางตัวเล็กๆสองคนนะมันเวลามันแบบเล่นด้วยกันมันน่ารักดีมันตัวเล็กๆอ่ะคอยจ่ายคอยอะไรนะครับคิวต่อไปอาจจะต้องเป็นปูโยว่ะแต่ขอแบบ <laughs> ขอฟาร์มก่อนนะครับน่าจะได้ตีแบบไม่เต็มหลอดอะอะไรมันต้องหนึ่งร้อยสิบสามนะครับปูโยดองยาวๆช่วงนี้ดองยาวๆอ่ะวันนี้ก็จบสวยเกือบไม่สวยแล้วตังค์เหลืออยู่ ห้าพัน นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เป็นกำลังใจนะครับขอบคุณทุกไลค์นะครับผมทุกดาวด้วยนะฮะ